สวัสดีครับพบกับน้องสนนะครับแล้วก็บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้นะครับวันดีๆเลยเรามีรถเข้ามาใหม่นะครับเป็นรถเก๋งนะครับรถประหยัดเชื้อเพลิงเครื่องอีโก้คาร์นะครับมาแนะนำลูกค้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่รอช้าไปดูกันพร้อมกันเลยนะครับกับเจ้าคันนี้เลยเป็นเจ้า TOYOTA YARIS นะครับ ATIV คันนี้ 4 ประตูนะครับปี 2018 นะครับราคาเปิดมาเลยนะครับอยู่ที่ 379,000 บาทแค่นั้นเองนะครับค่างวดประมาณ 6,500 บาทนะครับตลอดสัญญาเลยนะครับมารายละเอียดเป็นยังไงกันนั้นด้านนอกด้านในมาชมพร้อมกันเลยนะครับสำหรับเจ้ากับตัวนี้นะครับเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับด้านหน้านะครับไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าเดิมๆนะครับจากตัวรถเลยนะครับสวยใสกิ๊กเลยนะครับใหม่จากโรงงานเลยนะครับกระจังหน้าเดิมๆนะครับ รถไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมนะครับคันนี้นะครับจะเป็นสีเทานะครับสีเทาอ่อนนะครับคลาสสิกสวยมากเลยนะครับเป็นสีเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับขยับมาด้านข้างนะครับล้อนะครับคันนี้จะเป็นล้อกระทะนะครับขอบ15นะครับคันนี้เราจะได้ล้อใหม่ยางใหม่เลยนะครับตัวนี้เราเปลี่ยนให้เลยนะครับด้านข้างก็สวยๆนะครับใหม่กิ๊บเลยนะครับรถมาใหม่สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ขยับมาด้านท้ายนะครับไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายเดิมๆนะครับจากโรงงานนะครับและก็ประตูก็ด้านท้ายก็เป็น4ประตูนะครับด้านท้ายก็เปิดได้นะครับตัวนี้ก็จะมีสติ๊กเกอร์โลโก้ของรุ่นของเขาเลยนะครับยาริส Ativ ตัวนี้ยังอยู่ครบเลยนะครับ ทะเบียนนะครับจะเป็นทะเบียนเราโอนมาเป็นอุบลให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปโอนนะครับให้เสียเงินนะครับเราโอนมาให้เรียบร้อยเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมห้องโดยสารแล้วก็ห้องเครื่องกันต่อนะครับมาชมในส่วนของห้องโดยสารกันนะครับคันนี้จะเป็นเครื่อง Eco Car นะครับ 1.2 นะครับกระจกด้านข้างนะครับปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับปรับได้จากตรงนี้เลยนะครับกระจกหมุนขึ้นลงไฟฟ้านะครับคันนี้เราติดฟิล์มให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าไม่ต้องไปติดเองนะครับคันนี้ขับขี่น้อยมากนะครับเลขไมล์อยู่ที่ 45,000 กิโลเมตรแค่นั้นเองนะครับมาเดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ครับเครื่องยนต์เดิมๆนะครับทุกอย่างเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับขยับมานะครับที่เครื่องเสียงนะครับก็รองรับที่ฟังก์ชันนะครับ AM นะครับ FM MP3 นะครับแล้วก็สามารถ ฟัง CD ได้นะครับระบบแอร์นะครับแอร์จะเป็นแอร์แบบปรับ manual นะครับปรับได้ถึง4ระดับเลยทีเดียวนะครับแล้วก็สามารถปรับได้รอบทิศทางนะครับระบบเกียร์นะครับคันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับขับขี่ง่ายนะครับทั้ง ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะครับขับขี่ได้สะดวกนะครับประหยัดเชื้อเพลิง ขยับมาที่เบาะนะครับเบาะเราเป็นเบาะหนังนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับนุ่มสบายนะครับไม่มีกลิ่นเหม็นนะครับทำให้เพิ่มความสปอร์ตนะครับให้กับตัว ภายในห้องโดยสารเลยนะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันต่อนะครับเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับคันนี้เป็นตัวปี 2018 นะครับเครื่องยนต์โดยรวมถือว่าใหม่แล้วก็สมบูรณ์มากนะครับคันนี้จะเป็นเครื่อง 1,200 ซีซีนะครับเครื่อง 4 สูบนะครับเป็นเครื่องอีโก้คาร์นะครับรับรองได้เลยนะครับว่าคันนี้เครื่องยนต์ดีแล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงเลยทีเดียวนะครับเหมาะกับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับประหยัดเงินในกระเป๋าลูกค้าเลยทีเดียวนะครับแบตเตอรี่ก็เป็นแบตเตอรี่ใหม่นะครับเราเปลี่ยนให้เลยนะครับของเหลวทุกอย่างนะครับน้ำมันเครื่องเราเปลี่ยนให้พร้อมเลยนะครับแล้วก็คานนะจะเป็นคานเดิมนะครับการันตีได้เลยนะครับรถเราไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับแล้วก็ตรงนี้เราเปลี่ยนให้นะครับจะเป็นแผ่นกันความร้อนนะครับน็อตนะครับทุกอย่างนะครับยังอยู่ครบนะครับรถไม่เคยขายไม่เคยแต่งนะครับเป็นรถเดิมๆเลยนะครับสำหรับเจ้าคันนี้นะครับเจ้า TOYOTA YARIS ATIV นะครับปี 2018 นะครับราคานะครับ 379,000 บาทนะครับค่างวดนะครับฟรีดาวน์นะครับค่างวดอยู่ที่ประมาณ 6,500 บาทนะครับลูกค้าฟังไม่ผิดนะครับ 6,500 บาทนะครับตลอดสัญญาเลยทีเดียวนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจนะครับโทรเข้ามาเลยนะครับที่เบอร์โทร 098 นะครับ 469 6699 นะครับบริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์นะครับแล้วก็สามารถทักเข้ามาได้เพจของเราได้เลยนะครับพิมพ์ไปที่ Facebook นะครับ บริษัทสมยงคาร์เซ็นเตอร์แยกโนนหงทองนะครับน้องสนนะครับแล้วก็ทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ